กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ อันนี้สูตรบ่ครับ
สี่
สูตร
ที่นี่ที่โอ้โห
อุ้ย โอ้โอ้โอ้บ่ต้องสั้นบ่ต้องสั้น
อัน
สูตรนี้เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่ครับ
หัดทำมาแต่เรื่องมาได้นี่อันนี้มันเก้าตัวหนึ่งสอง สาม เก้าตัว สี่ตัว หนึ่งสองสามอันนี้ก็จีได้ บางทีมันจะออกบางทีมันจะเอา10ตัวอย่างนี้
อืม
มันจะดึงมาอย่างนี้ดึงมาเข้านี่
ครับ
ดึงตัวนี้ ข้ามมาใส่ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้
ผมขอถามย้อนหลังนะครับ
ก่อน
งวดที่แล้ว
เขาคือกัน
เข้าบ่ครับ
เขาทุกงวด
เข้าสู่งวด
บางทีก็จับถูกบางทีก็จับผิด
อ๋อแต่ว่าตัวเลขเฮ็ดเข้าสู่งวด
เขาทุกงวด
แต่ว่าจับออกมานี่
เขาเลขสามตัวอยู่นี่บนล่างก็เขาหมด ล่างสามตัวก็เขาอยู่นี่หน้าหลัง แต่เองจับบ่เขาจับบ่ได้
เลขจากหางครับ
เลขมันมีอยู่ หนึ่งสองสาม หกเก้าเก้าหาง
เก้าชุดเก้าหาง
แต่ว่าจับใส่กันเอา
อืม
ก็นี่วางนี่มันก็ออกแน่นอนนี่เนาะ
นะครับ
นี่15
อ๋อ
106นี่ไหนหกอยู่ตรงไหนอยู่นี่ โอ้อันนี้นี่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 มันออกนี่นี่นี่
อืม ครับ เฮ็ดออกมาแล้ว
106 15 106นี่มันออกมานี่วนมานี่
ครับมีตัวเลขอยู่ในตารางอยู่แล้วแต่ว่าเพียงเขาจะจับถือบ่ถือ
แต่ว่าที่จับหายังมันก็ที่จับถือไปอยู่นี่ว่าเลขมันออกบ่คือกันบ่มันจะพัดกันไปเลยบางทีมันก็ออกกงไปเลย
อืม อ๋อจับ เดี๋ยวให้หลวงพ่อจับ
6
เมื่อกี้อยู่ข้างในครับเสียงกล้อง ออกมาข้างนอก นะครับ อันนี้เป็นงวดแรกเด้อทุกคนทุกท่านนะครับกับปู่สำนักสงฆ์ดอนตะวัน
เลขสูตร
นะครับผมเป็นสูตรคำนวณ แต่ว่างวดที่แล้วก็เข้า เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้ว่าจะเป็นตัวใดกันเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวให้ปู่คำนวณก่อน นะครับคำนวณให้สดๆกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้เป็นตัวใดเดี๋ยวปู่จับคู่ให้2ตัว3ตัวให้นะครับ
ครับให้ หลวงปู่ คำนวณก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวรอจักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นงวดแรกนะครับเป็นงวดแรกที่ทางช่องนะครับ และก็ทีมงานนะครับได้มาติดตามตัวเลขของ ปู่ดอนตะวันนะครับหรือว่าปู่สำนักสงฆ์ดอนตะวันนะครับ เป็นงวดแรกนะครับเป็นเลขสูตร มา7
7 78นี่77 778นี่แหละ เลขงวดนี่
ปู่เฮ็ดสูตรนี่มาแต่โดนยังครับ
ก็แต่บวชนู่นแหละ
โอ้
แต่ก่อนเป็นโยมก็ทำอยู่
โอ้ เฮ็ดมาตั้งแต่ท่านได้บวชตั้งแต่เป็นโยม มัน
แต่วางเป็นบวชใหม่ๆมันเพิ่นก็บอกบ่อย
อืม
บอกสามตัวสามตัวเลย
อืม
บอกแน่นี่
โอ้อันหมายถึงภูมิเจ้าที่บ่ครับอันนี้โอ้
นี่หมายถึง
ครับแต่ว่าอันนี้เป็นเลขสูตรปู่เนาะ
บอกอยู่พรรษาหนึ่งเลยแหละ
อ๋อ
มาอยู่แรกๆนี่
ปีแรกเลย
ปีแรก
ไอ้ที่ตรงนี้นี่เป็นปราสาทเก่าติปู่
ภาษาเขาบ่ล้างดอกเขาบ่ให้บ่ให้เขาล้าง
โอ้ ยังบ่ทันได้ล้างอยู่
บ่ให้ล้าง
หมู่ศพหมู่ฝังหมู่หยังอยู่ก็
เขาขุดขึ้นเผาแล้วมึง
ยังบ่ทันได้ อ๋อครับ
เพิ่นบ่มาบอกอีกบ่
ฝันแน่เถอะเด้อแต่บางวัน
อ๋อ
พวกเฝ้าตัวนั้นก็พ่น สูง ลิบอยู่เดินน้ำมูเลย
ช่วงหลวงปู่มาจำวัดใหม่ๆบ่ครับ
พังไปเรื่อยเลย
อืมครับ
เดี๋ยวบล็อกอยู่
ปีแรกๆนี่มาบอก ถือ
บอก
เข้าฝัน
มาฝันเขาฝันเลยไปยืนดูสามแม่ที่นี่เห็นแต่โยมก็คุยกันแตกบึ้มๆอยู่กระทั่ง
ครับ
ก็เลยเดินไปดูโยมว่าทำไมกันวะดูงูใหญ่ว่าหลวงพ่อนี่นะหางมันก็วัดอยู่บนยอดไม้เหมือนกันนะว่า มันยาวจักเม็ดแล้ววะยาวตัวละ8 เมตร โยมก็ดู
อืมครับ
แต่ว่าหัวมันลงมากระดินเนี่ยแต่ว่าหัวมันบางลงกระดินได้
ครับ
มันที่เอาแบะไว้แบบนี้หัวมัน ทั้งคู่เลย
ครับ
ปาดงูสิงใหญ่ตัวโยมว่ะมันบ่ตะกัดดอกนี่ว่าบ่ทำไมดอกหลวงพ่อจะเข้าไปใกล้เด้อมากัดเด้นั่นนะว่านะบ่ไปดอกหลวงพ่อเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ดอกว่านะพ่อเข้าไปปั๊บมันจะยกหัวขึ้นตัวเดียว
อืม
มันมาออกตัวไหนอีกที
ออกตัวใดล่ะปู่
688
688 3ตัวตรงเลย
3ตัวโตเป๊ะเลย
อืมครับ
หลวงพ่อก็บ่ซื้อไปถามมาถาม ห <laughs> ลวงพ่อที่บวชอยู่นี่
อืมครับ อันนี้เป็นภูมิเจ้าที่เนาะ
ภูมิเจ้าที่เขาบอก
แต่ว่าบัดนี้เสีย
บ่ฝันเดี๋ยวนี้บ่ค่อยฝัน
โอ้บ่ค่อยฝัน บัดนี้แต่ว่าของหลวงปู่นี่มีเลขสูตรอยู่เนาะ
มาทำเลขสูตรใส่อยู่
โอ้มาทำเลขสูตร
มันก็เข้า
แต่เขาอยู่เรื่อยมันบ่หลวงปู่
วางมันออก994นั่นโอ้ย นี่เลยแล้ว
โอ้เต็มเต็มสามตัวคือกันเลขสูตรนี่
99เลยนี่คือนี่เลยนี่994เลยนี่
ครับ
มันก็มี9อยู่นี่คือกันนี่6ก็อยู่ตัวนี้ ตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับ
มันออก คือกัน
ครับ เดี๋ยวให้หลวงปู่เอา ปู่เขียนให้
2 1 7
มาแล้วพี่น้องสามตัว
3
อ่ะ
จะได้กี่ชุดที่ห่างกัน
4 5
เดี๋ยวให้ปู่เขียนเดี๋ยวก่อน ไปเบิ่งชัดๆอีกทีนึง
7
คัดออกจากสูตร
8
ว่าเลขเลี้ยงกันเด้
7
ถึงว่าระวางามนะเลขเลี้ยงกันบ่ได้
6
เอ้ย3 4 5เนี่ย
แม่น เอาทีนี้สามตัวได้แล้วครับสามตัวได้
ได้สามตัวได้สามหาง
สามหาง
ที่นี่สองตัวปูเขียนทั้งนี้ก็ได้ครับสองตัวขีดขันมานี่สองตัวลงมานี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรากำลังนับนิ้วอยู่
เออ <laughs> เรากำลังเรียก
<laughs> กำลังเรียกอยู่
ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง ได้แท้เป็นงวดแรกครั้งแรกนะครับ
เลขเรียงเลขเรียง
มาแล้วครับ สองตัว
สองตัว
สองตัวแรก87อ๋อนับครับนับนับ
นับนับนิ้ว
นับนิ้วกัน
สูตรคำนวณนะครับ โอ้เพลง
74
เลข7
เสียงนกเข้าห้อง
อยู่ปราสาท
เจ้าขึ้นแล้ว
ป่ะ
กองขาวกูเดี๋ยวนี่
นกเก่า
มันกินแมง
นกเข้าห้อง
เอาสองตัวสั่งแล้วเนาะ สองคู่นี่ เดี๋ยวสองหางก่อน
0
โอ้ยโอ้ยเลขสองก็ได้ ดูออก ขยายเอา
02
เออ
02
02อันนี้เด้02นี่เด้02
02
เออ
ตัวสุดท้ายสองตัวจะเป็นตัวไหน
อ่ะสองตัวสุดท้าย
อ้าว
เอาลองไปคำนวณเอาเด้อ
เอาไป
กันมันเกี่ยวกันแล้วก็ฝันในนี่แหละ
อืมอ่ะแต่ว่าปูเขียนให้นี่ซ้ำนี่เนาะ
เอาเจ้านี่
เอาไว้นี่ก่อนอันสูตรเรา
เขียนได้ปะเอา
สูตรเราควบไว้ก่อน
สูตรความไปก่อน
วันนี้เอาตัวของแท้
ของแท้
อันนี้ของแท้นะครับ ของปู่สำนักสงฆ์ดอนตะวันนะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เป็นงวดแรกครั้งแรกที่ได้นะครับ สูตรของปู่มื้อนี้นะครับ 3 ตัวก็มี 3 ชุด 3 หาง 2 1 7 3 4 5 8 7 6 นะครับ 3 ตัว 3 ชุด 3 หาง ส่วน 2 ตัวก็มีอยู่ 4 ชุด 4 หางนะครับ 8 7 74 02 73นะครับ
สี่หางเนาะ
สี่หางพี่น้อง
ปูมักตัวใดหลายที่สุดครับ เพื่อ FC เพิ่นอยากได้ตัววิ่งจังซี่ไหมครับ ปูว่าตัวใดมาแทน
74
บ่
74
7กับ4เนาะตัววิ่งเนาะ
ครับติ๊กให้นะครับปู
ตัววิ่งตัวรูด7องตัวเลข
วงกลมไปเลย
อ่ะ
น้ำมาเก็ตสี่
โอ้
สาม
เด้อ
เรามัก 7 4
คู่นี่สามคู่นี่ลองมาเด้อ
โอ้อันนี้ลอง
เออ
ลองลอง
ตัวเด่นคือ 74
จัดไปเออ
7 4 ตัวเด่น
แต่ว่าสามตัวนี่
สามตัวตัวใดครับวงเห็นนะครับสามตัว ติ๊กก็ได้
ถ้าวิ่งนี่สามตัวนี่3 4 5กับ 8 7 6
สาม 346ตัว
โอ้
376ตัว876ตัว
โอ้8 7 6
876
3 4 5กับ8 7 6
โอเค
อ่ะ
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เน้นไปที่876นะครับผมสำหรับปูสำนักสงฆ์ดอนตะวันนะครับ มักชอบก็หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งกันครับคือคนทุกท่าน
เจริญพรเด้อโยมเด้อมาโชคหมานเด้อ มาแต่ละที่โอ้ยังว่าแหละเนาะมันลามาแล้วเนาะ
ครับ
มาใหม่ๆมันก็กงเป๊ะกงเป๊ะเลย
ครับ
ครับ
แต่ว่าอยากนั่นดอก
ครับผม
แต่เขาให้มานี่ก็โอ้ก็แม่นเขาอยู่ดีแหละพระหมู่เดียวกันอยู่ไกลๆ
ครับผมสาธุสาธุสาธ
สาธุครับสาธุสาธุ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แหละเพิ่นุบ่อยากให้ดอกั
นมัสการคร บ
เพิ่นว่า